ก็สวัสดี people ชาวเน็ตทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมอีกครั้งนะครับกับนายฟาเลตนะครับผมอ่าวันนี้เราก็มาพูดถึงเรื่อง Dragonball กันดีกว่านะครับผมเราจะมาพูดถึงการปรากฏตัวของเทพเจ้ามังกรนะครับผมอ่าหลายๆคนคงจะสงสัยนะเฮ้ยเทพเจ้ามังกรออกมามันให้พรอะไรบ้างเฮ้ยอยากรู้ว่ะเอออย่างนี้นะก็ เราจะมา วิเคราะห์แล้วมาเราจะมาสรุปกันให้ท่านได้รู้ลึกรู้จริงกันเลยนะครับผมอ่าอย่างหนึ่งที่ผมจะบอกก่อนที่จะเริ่มคลิปนะครับก็คือเรื่องราวการปรากฏตัวของเทพเจ้ามังกรเนี่ยจะมีที่ผมหามาเนี่ยมันจะมีเฉพาะในภาคเนื้อเรื่องหลักนะครับผมใน The Movie ในอะไรต่างๆจะไม่มารวมในนี้นะครับผมอ่า ก็เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะอ่า ก็ครั้งแรกนะครับผมของการปรากฏตัวของเทพเจ้ามังกรนะครับผมมีผู้ที่ตามหา Dragonball อยู่สามคนนะครับผมก็มีบูม่านะครับผมที่ต้องการชายหนุ่มคนน่ารักสุดหล่อแสนดีนะครับมาเป็นผัวนั่นเองอ่า ก็คนที่สองที่ตามหา Dragonball นะครับก็คือยามชานะครับผมก็คือยามชาเนี่ยต้องการให้โรคกลัวผู้หญิงเนี่ยหายไปนะครับผมอ่าเพราะว่ามันตอนนั้นมันจะกลัวผู้หญิงมากมันไม่กล้าเข้าใกล้มันไม่กล้าเข้าใกล้ผู้หญิง อ่าเพราะมันเขินนั่นเองแล้วคนที่สามนะที่ตามหา Dragonball ก็คือพิลาฟนะครับผมก็คือพิลาฟเนี่ยต้องการครอบครองโลกนั่นเอง ก็คนที่ได้ขอพรไปก็คืออูรอนนะครับผมสิ่งที่อูรอนขอก็คือกางเกงในของหญิงสาวนะครับผมก็คือเป็นการขอตัดหน้าพิลาฟนะครับก่อนที่พิลาฟจะขอพรของโลกครับอูรอนก็ขอพรตัดหน้าพิลาฟไปนะครับผมทำให้พิลาฟไม่ได้ ครองโลกในตอนนั้นนะครับผมอ่าไม่ใช่ตอนนั้นเนี่ยพวกตอนมันก็ไม่ได้ครอง <laughs> ก็นะครับผมครั้งที่สองนะครับก็มีผู้ตามหา Dragonball อยู่สามคนนะครับก็คือโกคูอ่าโกคูเนี่ยต้องการที่จะหา Dragonball สีดาวนะฮะซึ่งเป็น ของดูต่างหน้าของคุณปู่ของเขานั่นเองนะฮะตอนหลังจุดประสงค์ของโกคูก็เปลี่ยนไปนะครับผมก็คือต้องการที่จะชุบชีวิตโบล่าพ่อของอูป้าที่ถูกเถาไปไปฆ่าตายนะครับอ่าใต้ ใต้หอคอยคารินนะ แล้วก็เป็นแม่ทัพเรดนะครับผมก็แม่ทัพของเรดิบอนนั่นเองกลุ่มโบแดงนะครับผมที่ต้องการให้ความสุขของตัวเองเพิ่มขึ้นนะครับผมแค่นี้มันก็มาขอพรนะโอ้ กินยาสิเดี๋ยวนี้มันมียาแล้วนะ <laughs> แล้วก็ครั้งที่สามนะก็คือปิลาฟนะผมก็ความต้องการเดิม ต้องการครอบครองโลกแต่ก็ไม่เคยได้ต้องการไปทำไม <laughs> แล้วก็ผู้ที่ได้ขอพรก็คืออูป้านะครับผมก็ขอให้พ่อที่โดนเถาไปไปฆ่าตายฟื้นคืนชีพขึ้นมานะครับผม แล้วก็มาถึงครั้งที่สามนะครับผมผู้ที่ออกตามหา Dragonball ก็มีสองกลุ่มนะฮะก็มีโกคูและผู้ล่าเต่านะฮะที่ต้องการชุบชีวิตของคูริลินนะครับผมแล้วก็จอมมารพิโกโลนะครับที่ต้องการขอความเป็นหนุ่มของตัวเองกลับมาอีกครั้งนะครับผมซึ่งจอมมารพิโกโลก็ขอให้ตัวเองเป็นหนุ่มเหมือนเดิมนะครับแต่เทพเจ้ามังกรเชนลอนนะครับเทพเจ้ามังกรของโลกนะครับผม ถูกจอมมารพิโกโลฆ่าตายนะฮะ ก็ที่จอมมารพิกโกโลฆ่าเทพเจ้ามังกรไปก็คือไม่อยากให้เทพเจ้ามังกรให้พรใครอีกนะครับผมอ่าเพราะตอนนั้นไม่มีใครสู้จอมมารพิกโกโลได้เลยนะครับผมอ่าพอมาถึงครั้งที่สี่นะฮะครั้งที่สี่นี้ก็ผู้ออกตามหา Dragonball ก็มีโกคูเพียงคนเดียวนะครับผมโดยต้องการชุบชีวิตของคูริลินเจ้าสึผู้เฒ่าเต่านะฮะแล้วก็คนอื่นๆที่โดนจอมมารพิกโกโลฆ่าตายนะครับผม แล้วก็เทพเจ้ามังกรเชนลอน เป็นคนขอพรเองนะครับผมครั้งนี้นะครับแค้นครับแค้นแค้นแค้นเพราะว่าโดนฆ่าไปตอนนั้นนะฮะโดนจอมมารพิกโกโลฆ่าไปตอนนั้นก็เลยไม่ต้องขอโกคูกูขอกูจัดเองอย่างนี้ อ่าเทพเจ้ามังกรเนี่ยเอาแต่ใจนะครับตอนนี้คือไม่ฟังคำขอของบูม่านะครับผมเพราะเพิ่ง ถูกชุบชีวิตโดยพระเจ้านะครับต้องการให้ ผู้คนทั้งหลายที่ถูกจอมมารพิกโกโลฆ่าตายฟื้นขึ้นมานะครับผมอ่าก็มาถึงครั้งที่ห้านะครับผมครั้งที่ห้าก็ผู้ที่ออกตามหา Dragonball ก็มีสองกลุ่มนะครับผมก็คือผู้เฒ่าเต่านะครับผมที่ต้องการชุบชีวิตของโกคูนะฮะแล้วก็เบจิต้ากับนัปปะนะครับผมที่ต้องการความเป็นหนุ่มและเป็นอมตะนะครับผมก็พรถูกขอโดยผู้เฒ่าเต่านะครับต้องการให้โกคูฟื้นคืนชีพขึ้นมานะครับผมอ่า ก็มาถึงครั้งที่หกนะครับผมครั้งที่หกเนี่ยจะไปดาวนาเมกแล้วนะฮะอ่า ก็ผู้ที่ออกตามหา Dragonball ก็มีสามกลุ่มนะครับก็จะมีคูรินลินแล้วก็โกฮังนะครับผมที่ต้องการให้คนที่ถูกเบจิต้าและนัปปะฆ่าตายฟื้นขึ้นมานั่นเองแล้วก็จะมีกลุ่มที่สองก็จะเป็นฟรีซ่านะครับผมใครจะฟรีเซอร์ฟรีซ่าก็แล้วแต่นะครับก็จะเป็นฟรีซ่าครับที่ต้องการให้ชีวิตและความหนุ่มเป็นอมตะนั่นเองนะครับผม อ่าแล้วก็เป็นเบจิต้านะครับผมไม่ความคิดเหมือนฟรีเซอร์เป๊ะเลยมึงจะลอกเลียนแบบมันมาทำไมเนี่ย ก็คือต้องการ ความเป็นหนุ่มและการเป็นอมตะนั่นเองนะครับผมก็พรที่ขอได้จากเทพเจ้ามังกรโปลุนก้านะครับก็คือ ให้เดนเด้นะครับผมพูดคุยกับเทพเจ้ามังกรโปลุนก้านะครับเพื่อ เพื่อขอพรนะครับโดยใช้ภาษาของดาวนาเมกขอนะครับผมก็คือข้อที่หนึ่งที่ขอได้เออเดี๋ยวนึง ก็คือเทพเจ้าโปลุนก้าเนี่ยจะขอพรได้สามข้อนะครับผมเทพเจ้ามังกรของโลกก่อนที่เดนเด้จะไปเป็นพระเจ้าเนี่ยขอได้ครั้งหนึ่งและหลังจากที่เดนเด้ไปเป็นพระเจ้าและได้สร้างเทพเจ้ามังกรตัวใหม่ขึ้นมาก็จะขอได้สองข้อนะครับผม อ่าแล้วก็จะมีซูเปอร์เชลอนอีกเดี๋ยวอันนี้เราค่อยมาพูดกันนะครับผมอ่าแล้วก็ ก็พรข้อที่หนึ่งที่ขอนะครับก็คือคุณเรนขอพรให้ชาวนาเมกที่มีชื่อว่าพิโกโลคืนคืนชีพขึ้นมานะครับผมและข้อที่สองก็คือโกฮังขอพรให้วาร์ปพิโกโลมายังดาวนาเมกนะฮะอ่า แล้วข้อที่สามนะครับผมก็ยังไม่ได้ขอนะครับก็คือผู้เล่าสูงสุดของดาวนาเมก ดับไปเสียก่อนนั่นเองนะครับผมสิ้นลมหายใจตาย เอส พี หมด นอนในโลงสี่เหลี่ยมผืนผ้า นะครับตัวเย็นเออตายนั่นเองนั่นแหละ แล้วก็มาครั้งที่เจ็ดกันนะฮะผมครั้งที่เจ็ดนะฮะผมก็ผู้ที่จะขอพรก็มีสองกลุ่มนะครับผม ก็จะมีพระเจ้าและมิสเตอร์โปโป้นะครับผมที่ต้องการให้คนที่ถูกเบจิต้าดานับปากฆ่าตายฟื้นคืนชีพขึ้นมานะครับผมแล้วก็ฟรีเซอร์นะฮะร่างสุดท้ายนะครับผมฟรีเซอร์ร่างสุดท้ายต้องการขอชีวิตอมตะและความเป็นหนุ่มของตัวเองนะฮะผมอ่า ก็พรที่ได้ขอจากเทพเจ้าเชนลอนนะฮะคือเทพเจ้ามังกรบนโลกนะครับผมก็คือถูกขอโดยมิสเตอร์โปโป้นะครับผมก็ต้องการให้คนที่ถูกฟรีเซอร์ฆ่าตายฟื้นคืนชีพขึ้นมานะครับผมอ่าก็ครั้งที่แปดนะครับผมจากการขอพรของมิสเตอร์โปโป้ในครั้งที่เจ็ดนะครับผมก็ทำให้ท่านผู้เฒ่าสูงสุดของดาวนาเมกฟื้นขึ้นมานะฮะ ทำให้เทพเจ้าโพลุนก้าก็ฟื้นขึ้นมาด้วยเช่นกันนะครับผมก็พรข้อที่สามจากเทพเจ้าโพลุนก้านะครับผมก็ขอโดยโซโซโลนะครับผมก็ ทุย ก็พรข้อที่สามที่ขอจากเทพเจ้าโพลุนก้านะครับก็ถูกขอโดยไซโซโลนะครับผมก็คือท่านผู้เฒ่าสูงสุดของดาวนาเมกนั่นเองที่ฟื้นขึ้นมาก่อนที่จะหมดลมหายใจไปในเวลาต่อมานะครับผมก็พรที่ขอนะครับก็คือเขาจะบอกผ่านเดนเด้นะครับผมว่าต้องการให้ทุกๆคนที่อยู่ในดาวนาเมกยกเว้นฟรีเซอร์และชาวไซย่าที่ชื่อว่าโกคูย้ายมาที่โลกนะครับผม แต่ว่าโกคูปฏิเสธนะฮะตอนนั้น จริงๆ จริงๆตอนนั้นเนี่ยเอาจะกะจะเอาโกคูมาด้วยนะครับผมแต่ว่าโกคูเนี่ยไม่ยอมเพราะว่าต้องการตัดสินกับฟรีเซอร์ให้ ต้องการตัดสินกับฟรีเซอร์ให้รู้แล้วรู้รอดไปนะครับผมอ่าต่อมาก็คือครั้งที่เก้าและครั้งที่สิบต่อกันเลยนะครับผมก็ผู้ที่หา Dragonball เพื่อที่จะขอพรมีอยู่สองคนนะก็คือพวกของบูมาที่ต้องการให้โกคูและกุริลินฟื้นคืนชีพนะครับผมแล้วก็ชาวดาวนาเมกนะฮะที่ต้องการเคลื่อนย้ายตัวเองไปยังดาวนาเมกดวงใหม่นะฮะอ่า ก็พรที่ได้ขอจากโปลุนก้านะครับผมก็ตอนนี้โปลุนก้ามาอยู่ที่โลกแล้วนะครับผมก็ขอพรได้สามข้อเหมือนเดิมนะครับผมอ่า ก็ข้อที่หนึ่งที่ขอนะครับก็คือให้ย้ายดวงวิญญาณของกุริลินมาที่โลกนะครับผมความคิดนี้นะครับก็เสนอโดยเบจิต้านะครับผมอ่าเนี่ยคิดดีเบจิต้าเห็นไหม เบจิต้า เด็กบ้านเราเองนะครับผมคนไทยด้วยกันเองนะฮะคนยโส <laughs> ก็ข้อที่สองนะก็ขอให้ชุบชีวิตของกุริลินขึ้นมานะครับผม อ่าก็ปูรุนก้าก็มีบริการพิเศษให้กุริลินฟื้นขึ้นมานะฮะในสภาพก่อนที่ตัวเองจะแหลกสลายเป็นเสี่ยงๆนะครับผมแล้วก็ให้กุริลินมีผมนะฮะ อ่าเพราะว่าปูรุนก้านี่สร้างร่างใหม่ให้กุริลินเลยอ่า แล้วก็ข้อที่สามนะครับก็คือขอให้ชุบชีวิตของยำฉาขึ้นมานะฮะอ่าเพราะว่าที่ชุบชีวิตได้ทีละคนเนี่ยเพราะว่าเทพเจ้าโปลุนก้าเนี่ยสามารถชุบชีวิตใครก็ได้ถึงจะตายกี่ครั้งก็ชุบได้แต่ว่าชุบได้แค่ครั้งละคน นะครับมา ส่วนเทพเจ้าเชนรอนบนโลกเนี่ยชุบชีวิตได้หมดเลยอ่าแต่คนที่ตายไปแล้วไม่สามารถชุบชีวิตได้อีกนะฮะผมอ่า แล้วก็ต่อจากนั้นอีกหนึ่งร้อยสามสิบวันก็จะเป็นครั้งที่สิบนะครับผมเมื่อกี้เป็นครั้งที่เก้านะฮะอ่า ก็ขอพรได้จากเทพเจ้าโปลุนก้านะครับผม ก็ข้อที่หนึ่งที่ขอนะครับก็คือให้ชุบชีวิตเทนชินฮังขึ้นมานะครับผมแล้วก็ข้อที่สองก็ชุบชีวิตเจ้าสึขึ้นมานะฮะอ่า ข้อที่สามก็ขอเคลื่อนย้ายชาวดาวนาเมกไปยังดาวนาเมกดวงใหม่นะครับผม แล้วก็ทำให้ชาวดาวนาเมกและ Dragonball ของดาวนาเมกถูกย้ายไปยังดาวดวงใหม่นะครับผม ก็จากนี้ไปก็จะไม่มีโปลุนก้าในวิถีของ Dragonball นะครับผม ดาวนาเมกดวงใหม่อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะฮะอ่า แม่งสงสัยแม่งไม่ จริงๆนะอ่ามันเป็นอีเวนต์ใหญ่เลยนะตอนฟรีเซอร์อยู่ดาวนาเมกอ่ะ แล้วพอแบบฟรีเซอร์ตายปุ๊บแล้วย้ายไปดาวนาเมกดวงใหม่แล้วแม่งไม่มีเรื่องเกี่ยวกับดาวนาเมกดวงใหม่เลยเว้ยแม่งทิ้งดาวนาเมกแม่งทิ้งดาวนาเมกดวงใหม่ไปเลยอ่ะ แล้วเริ่มเรื่องใหม่ไปเลยไปหาเซลล์ไปหามนุษย์ดัดแปลงเลยอ่ะ ถึงแบบใกล้ๆหน่อยก็อาจจะย้อนมาแบบไปเที่ยวไปหาดาวชมดาวนาเมกอะไรอย่างนี้บ้างนะฮะไม่มี <laughs> แต่ว่ามันจะมีแค่บางตอนที่ไปเยี่ยมดาวนาเมกดวงใหม่นะแต่มันไม่บอกว่าอยู่ที่ไหนไง ถึงบอกไปเราก็ไม่รู้เราจะสงสัยอะไรกันทำไมเราไปต่อกันเลยดีกว่า <laughs> ก็มาที่ครั้งที่สิบเอ็ดนะครับผมหลังจากที่ ก็หลังจากครั้งนี้ Dragonball ของโลกจะขอพรได้สองข้อแล้วนะครับผมอ่า แต่ถ้าว่าคนที่ตายไปแล้วครั้งหนึ่งก็ไม่สามารถคืนชีพได้เหมือนเดิมนะฮะอ่าก็พรที่ขอไปก็มีนะฮะหนึ่งนะครับผมก็ขอให้ผู้คนที่ถูกเซลล์ฆ่าตายฟื้นคืนชีพขึ้นมานะครับผมแล้วก็ข้อสองเนี่ยเป็นการขอของกูริลินนะครับผมที่แบบว่า กูอยากได้เมียเออกูขอสิบแปดแล้วกันกูเอาใจสิบแปดไว้ก่อนอ่าอย่างงี้ก็ขอให้ถอดระเบิดที่อยู่ในตัวมนุษย์ดัดแปลงหมายเลขสิบเจ็ดและสิบแปดออกมานะครับผม ก็ตอนนั้นเนี่ยมีฉากให้ใจกูริลินแล้วนะครับผมก็คือกูริลินเนี่ยคิดว่าหมายเลขสิบเจ็ดเหมาะสมกับหมายเลขสิบแปดนะครับก็เลยกูริลินเนี่ยคิดว่าหมายเลขสิบเจ็ดกับสิบแปดเนี่ยเป็นแฟนกัน แต่สิบแปดก็โผล่ตัวออกมาแล้วบอกกูริลินว่า สิบเจ็ดเนี่ยคือน้องชายฝาแฝด แล้วก็บอกกุริลินว่าไว้เจอกันใหม่นะครับผมก็คือกุริลินเนี่ย ก็คือเบอร์เลขสิบแปดเนี่ยเหมือนเปิดใจให้กุริลินแล้วตอนนั้นนะครับผมอ่า ความรักของหุ่นยนต์เนี่ยมันลำบากยากที่จะเข้าใจจริงๆ ก็ต่อไปครับเป็นครั้งที่สิบสองนะฮะอ่าก็พวกบูม่ารวบรวม Dragonball เพื่อที่จะขอพรให้คนที่ถูกเบจิต้าฆ่าตายในศึกชิงเจ้ายุทธภพฟื้นขึ้นมานะครับผม แต่โกคูมาห้ามไม่ให้ขอพรอีกข้อหนึ่งไว้ทันนะครับพรที่ขอได้ก็เลยมีแค่ข้อเดียวนะครับผมก็คือต้องการชุบชีวิตคนที่ถูกเบจิต้าฆ่าตายในวันนั้น ยกเว้นพวกคนชั่วนะฮะฟื้นขึ้นมานะครับผม แล้วก็ครั้งที่สิบสามนะครับผมก็ไคโอชินที่ใช้วาร์ปไปยังดาวนาเมกแห่งใหม่เฮ้ยแม่งมีตอนดาวนาเมกแห่งใหม่แล้วว่ะเฮ้ยกูไม่ทันได้ไงเนี่ย <laughs> อาจจะแค่ตอนอาจจะเป็นตอนที่แบบแป๊บเดียวที่ผมพูดไปนะก็เจอเราไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนั่นเองนะครับผมอ่าก็เพื่อขอพรกับโปลุงก้านะครับผมก็พรที่ขอได้ก็มีหนึ่งนะครับผมก็ขอให้โลกที่ถูกบูทำลายเนี่ยกลับคืนสภาพเป็นอย่างเดิมนะครับผมก็ข้อที่สองก็ขอให้คนที่ตายไปจากวันที่บาบิดี้มาที่โลกฟื้นคืนชีพขึ้นมานะครับผมยกเว้นคนที่ชั่วร้ายนะฮะ แล้วก็พรข้อที่สามครับก็คือขอให้โกคูมีพลังกลับคืนมาเหมือนเดิมนะครับผมอ่า ต่อไปก็จะเป็นครั้งที่สิบสี่นะครับผมครั้งที่สิบสี่เนี่ยหลังจากที่ชนะจอมันบูมาแล้วนะครับผมซาตานก็ขอร้องไม่ให้ฆ่าจอมันบูตัวอ้วนนะครับผมเพราะว่าตอนนี้บูอ้วนเป็นตัวดีแล้วอ่าแล้วก็เพื่อที่จะให้บูอ้วนอยู่ร่วมกับโลกได้จึงขอพรให้ลบความทรงจำของมนุษย์โลกต่อบูหายไปนะครับผมอ่า ต่อมานะครับผมครั้งที่สิบห้านะครับผมก็คือหลังจากที่เทพเจ้าทำลายล้างบิลนะฮะ ก็ต้องการเห็นซูเปอร์ไซย่า God นะครับผมแต่ไม่รู้ว่าใครเป็นเอเดส God ก็คือซูเปอร์ไซย่า God นั่นเอง ก็ เลยมาที่โลกเพื่อ ตามหาเทพเจ้าเฮ้ย ก็ไม่รู้ว่าซูเปอร์ไซย่า God เป็นใครนะครับผมจึงเรียกเทพเจ้ามังกรขึ้นมานะครับเพื่อจะขอพรนะครับผม ว่าต้องการที่จะหาซูเปอร์ไซย่า God ว่าอยู่ที่ไหนอย่างไรนะครับผมก็คือข้อที่ขอได้มีข้อเดียวเนี่ยข้อหนึ่งนั่นเอง ก็พรที่ขอก็มีข้อเดียวนะครับผมก็คือการถามหาเอก็คือการถามหาซูเปอร์ไซย่า God นะครับผมแต่ถ้าว่าซูเปอร์ไซย่า God เนี่ยตอนนั้นยังไม่มีตัวตนนะครับผมแต่จะเกิดจากการรวมพลังของ ชาวไซย่าห้าคนไว้ที่คนคนเดียวนะครับผมจะเป็นซูเปอร์ไซย่า God นะครับผมส่วนพรข้อที่สองเนี่ยเทพเจ้าบิวไม่ขอนะครับก็คือไล่เทพเจ้ามังกรไปเลยนะครับผม ส่วนครั้งที่สิบหกนะครับผมอ่าก็จะเป็นการขอพรของพวกฟิลาฟนะครับผมแล้วก็ลูกสมุนของฟรีเซอร์นะครับผมข้อพรที่ได้ขอนะครับก็คือขอให้ฟรีเซอร์ฟื้นคืนชีพขึ้นมานะครับผมข้อที่สองพวกฟิลาฟก็ขอเงินหนึ่งล้านเซนี่นะครับตัดหน้าลูกน้องของฟรีเซอร์ที่จะขอให้พ่อของฟรีเซอร์ฟื้นคืนชีพขึ้นมานะครับผมอ่า ก็ครั้งที่สิบเจ็ดนะครับผมน่าจะเป็นครั้งล่าสุดแล้วมั้งอ่าก็คือการขอพรจากซูเปอร์เชนลอนนะครับผมอ่า ซูเปอร์เชนลอนนะครับก็คือ เจ้าเจ้ามังกร ของจักรวาลที่หกนะครับผมที่แบบตัวบักเอกเลยอ่ะเออ Dragonball ลูกเท่าดาวเคราะห์อ่า ก็การขอพรก็ต้องใช้ภาษาเทพในการขอนะครับผมก็คนที่ขอก็คือเทพเจ้าบิวนั่นเอง ก็ขอให้จักรวาลที่หกมีดาวโลกเหมือนจักรวาลที่เจ็ดนะครับผม ก็นี่แหละครับก็จบกันไปกับ การปรากฏตัวของเทพเจ้ามังกรนะครับผม part นี้อาจจะเป็น part ที่ยาวที่สุดของผมก็ได้นะครับผมอ่าก็ชอบยังไงผิดพลาดยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมอ่าใครชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมเรื่องต่อไปจะเป็นยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมอ่าแล้วก็ถ้าเกิด มีกิจกรรมนะครับผมตอนนี้ถ้าเกิดไลค์แฟนเพจครบห้าร้อยนะครับผมมีแจก มีแจกโมเดล Dragonball ตัวหนึ่งแน่นอนครับผมอ่าก็สามารถไปกดไลค์แฟนเพจก็ได้นะครับผมแล้วก็ Dragonball ซูเปอร์ตอนนี้ห้าสิบที่จะมาถึงนะครับผมก็สามารถติดตามได้ที่เพจ โอเลมังงะ ดอท คอม นะครับหรือไม่ก็ หรือไม่หรือไม่ก็ ดับเบิลยู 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 ดอท โอเลมังงะ ดอท คอม นะครับผมหรือไม่ก็มาที่แฟนเพจของผมนะครับดาอ่าฟาเลต Dragonball SP นะครับผมผมก็จะอัพเหมือนกันนะครับผมหลังสี่โมงเย็นนะครับผมอ่าสำหรับคนที่ถามเข้ามาว่าจะมาตอนไหนนะครับบอกเลยนะครับว่าหลังสี่โมงเย็นนะครับผมอ่าแล้วก็ก่อนที่ Dragonball S ก่อนที่ Dragonball ซูเปอร์ตอนที่ห้าสิบจะออกซับไทยมานะอัพตอนสี่โมงนะครับผมผมก็จะมีสรุป Dragonball ซูเปอร์ตอนที่ห้าสิบมาให้ก่อน Dragonball ซับไทยจะออกมานะครับผมไม่งงกันนะฮะอ่าก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจริงๆนะครับผมเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับเย้